ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวส่งงานนะครับ สองกระบอกนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ ก็ไม่ได้รีวิวมานานนะครับเนาะก็ส่งงานเรื่อยๆนะครับสำหรับผมนะครับเนาะ ที่ก็เร่งส่งงานนะครับทำเสร็จก็ส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสมารีวิวสองกระบอกนะครับเนาะ ก็จะเป็นพร้อมยิงหนึ่งกระบอกนะครับเป็นหน้าไม้ยิงปลาแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นท้ายไอ้ ยิงลูกเหล็กในลำกล้องนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไปหนึ่งกระบอกนะครับแล้วลูกค้าสั่งเพิ่มอีกนะครับเอาระยะชักยาวกว่าเดิมนะครับ อันนี้ลูกค้าเอาระยะชักที่เจ็ดสิบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชักเจ็ดสิบแล้วก็เป็นลำกล้องเหล็กนะครับเนาะ ครับยิงลูกเหล็กในลำกล้องนะครับเป็นตัวสไลด์นะครับเนาะครับ ตัวสไลด์ตามที่ผมเคยรีวิวมานะครับนี่ครับเป็นทรงกำคอนะครับ นะครับเอาเฉพาะท้ายเปล่านะครับตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย รวมส่งนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับนี่นะครับ ครับ ครับมาดูกระบอกแรกนะครับตัวนี้ส่งงานให้คุณ สุรพงศ์นะครับ สุรพงศ์จังหวัดเลยนะครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัดจังหวัดเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้ สำหรับคุณสุรพงศ์ก็สั่งมาเป็นกระบอกที่สามนะครับกระบอกนี้เป็นกระบอกที่สามนะครับเนาะครับ ก็จะเป็นเอาทรงกำคอนะครับ ทรงกำคอแบบมินินะครับกระบอกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ตระกูลไม้พยุงนะครับตัวนี้กระบอกนี้นะครับนี่นะครับ ตระกูลออกพยุงดำนะครับตัวนี้ ครับเป็นลักษณะนี้นะครับ สีออกน้ำตาลดำๆนะครับเนาะเข้มๆนะครับ จะเป็นแก้มยกแก้มหนึ่งฝั่งนะครับอีกฝั่งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปิดใบบัวนะครับเนาะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับท้ายอลูมิเนียมนะครับสี่มิลนะครับ ตัดลงไปอะคริลิกนะครับ คอลายนะครับลาย checker ผมก็แกะแบบนี้นะครับเน้นๆลึกๆนะครับ เจ้ามือเหมือนกันนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับจะมีเส้นสายตรงกลางนะครับเนาะเจ้ามือครับ ขอบไกสแตนเลสฝังลงไปนะครับเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้ระยะชักอยู่ที่หกสิบห้านะครับลูกค้าสั่งนะครับ ระยะชักหกสิบห้าทิ้งปลายสามสิบนะครับ เป็นปีก roller Superlene นะครับ roller Superlene แกน เอ็ม แปด นะขนาดสี่สิบห้าเซนนะครับความกว้างของปีกนะครับ สี่สิบห้าเซนนะครับ roller แบบตัวใหญ่เลยนะครับเนาะ แล้วก็แกน เอ็ม แปด นะครับแข็งแรงนะครับเนาะ สำหรับ roller ตัวนี้นะครับเนาะ ครับสำหรับ ตัวนี้เป็นขาจับท่อลูกค้าสั่งพิเศษนะครับขาจับท่อแบบลายเนี่ยนะครับ ลายกระหนกนะครับเนาะขาจับท่อนะครับ ครับ ยึดใต้ปีกสี่จุดนะครับ ปีกตัวนี้เป็นปีกยิงลายนะครับได้สีแกะกัดลายเข้าไปนะครับเนาะครับ สวยมากนะครับเนาะ ครับปีกตัวนี้ครับ เป็นร่องรางฝังทองเหลืองนะครับเนาะร่องรางฝังทองเหลือง ลูกค้าสั่งเป็นกระบอกที่สามนะครับเนาะครับ ไม้ตัวนี้สวยมากนะครับดำเข้มนะครับสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับเนาะนี่นะครับ ครับ ออกดำๆเข้มๆนะครับ รางก็เป็นรางประดู่นะครับเนาะประดู่ประดู่นี่ผมเพิ่มสีเข้าไปนะครับ ประดู่สีปกติก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้เพิ่มสีเข้าไปมันก็จะดูเข้มขึ้นนะครับเนาะ ตัดกับ ท่อทองเหลืองได้ดีนะครับเนาะครับ ตัวนี้ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับลักษณะนี้ เป็นบิดใบบัวนะครับ ก็จะส่งให้คุณสุรพงษ์วันนี้นะครับเนาะสำหรับ ลูกค้าก็เก็บปลายทางนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับกระบอกนี้ครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับเนาะ ปีกกัดลายนะครับรางฝั่งทองเหลืองนะครับแล้วก็ท้ายจะเป็น ด้ายไม้ลักษณะนี้นะครับ ครับ นะครับ ครับ สำหรับกระบอกต่อไปก็ส่งให้คุณเมฆนะครับเมฆจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นท้ายเปล่านะครับตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย นะครับเนาะทำสีเรียบร้อยนะครับเนาะ ลูกค้าไปก็ประกอบปีกได้นะครับประกอบปีกแล้วก็ สามารถติดตั้งลำกล้องได้เลยนะครับเนาะติดตั้งลำกล้องได้เลยนะครับ ครับ ชุดเดิมมันจะเป็นไอ้ลำกล้องสิบมิลนะครับ ครับลำกล้องไอ้ขนาด รูในสิบมิลนะครับโตนอกสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดมิลนะครับ ตัวนี้ รางไอ้ลำกล้องยาวเมตรยี่สิบนะครับลูกค้า กระบอกนี้นะครับก็สั่งเฉพาะพันท้ายไปนะครับเนาะ ตัวเดิมน่าจะชักประมาณห้าสิบกว่านะครับครับห้าสิบกว่าหรือว่าหกสิบ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้ความแรงเพิ่มนะครับ ชักเจ็ดสิบนะครับท้ายยาวเลยนะครับกระบอกนี้ครับ ก็จะส่งให้คุณเมฆ จังหวัดพิษณุโลกวันนี้นะครับ ครับสำหรับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ สั่งเป็น นี่ครับกระบอกที่สองนะครับ ท่านแรกก็เป็นกระบอกที่สามนะครับเนาะครับ สนใจเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ห้าสี่ห้าเก้านะครับช่างมณเฑียรนะครับติดต่อโดยตรงได้หรือว่าแอดไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ห้าสี่ห้าเก้านะครับช่างมณเฑียรนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ถ้า ผมไม่ได้รับโทรศัพท์ก็สามารถ ไอติดต่อทางไลน์ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับ มีทั้งนี่นะครับ ยิงปลานะครับเนาะหน้าไม้ยิงปลา หน้าไม้ยิงหนูนะครับ ยิงหนูแล้วก็หน้าไม้ยิงลูกเหล็กนะครับ ในลำกล้องนะครับ ตัวนี้พัฒนาขึ้นมานะครับ ยิงยิงลูกเหล็กนะครับ ยิงลูกเหล็กในลำกล้อง แล้วก็พัฒนาเป็นสองระบบนะครับ สามารถยิงปลาได้นะครับ ครับ เดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้รับชมนะครับ สำหรับยิงลูกเหล็ก ในลำกล้องแล้วก็ติดตั้งไอ้กระบอกพันสายยิงปลาได้นะครับเนาะครับ เดี๋ยวน่าจะประมาณ อีกสองวันสามวันนะครับ เดี๋ยวรีวิวนะครับ ให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง YouTube หน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ